สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำส้มตำกันนะคะ วันนี้เรามีเชฟอุค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย
นะคะ วันนี้เราจะมาทำส้มตำให้ใครให้ใครคะให้ใคร
้ ให้กับ
น้องตา
ตาน้อ
ตาน้อยนะคะ
ย
ใส่พริกแค่สองเม็ดโอเค
สองเมตร
เผ็ดแบบอนุบาลค่ะ
ทำเลย อนุบาลมาก
เผ็ดแบบอนุบาล
นะคะ ติ๋มติ๋มเอามะเขือเทศมาค่ะลูก
มะเขือเทศ
นี่คะตำพริกเสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลนะคะ
มาคุณแม่น้องหั่นให้
น้ำตาลปี๊บนะคะ
หรือไม่ต้องหั่นคะ
หั่นนี่นะคะ เรามีลูกมือเป็นน้องติ๋มนะคะ ใส่มะเขือเทศไปสักสองถึงสามลูกนะคะอะส้มตำอะไรส้มตำอนุบาลใช่ไหมติ๋ม
ส้มตำอนุบาลจะใส่ปลาร้าด้วยไหมตาน้อย ใช่ไหม
นี่นะคะ ใส่มะนาวใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่มะนาวนะคะ
เนี่ยใส่ไปสี่ลูกพอนะคะเปลือง
อันนี้อันนี้เราทำอยู่ที่ไหนคะติ๋มบอกไปสิ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
เขาเรียกว่าตำส้มตำในต่างแดนนะคะ
ตำส้มตำในต่างแดน
โหพิธีกรพิธีกรเข้าหน้าจอหน่อยค่ะ พิธีกร
เข้าเครื่องหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือ
อันนี้ปลาร้า
น้ำปลานะคะ แซ่บมาก
ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยว
เออ add ไลน์ไปได้ไหมคะ
ได้ได้อะไรมา
แซ่บไม่แซ่บไม่รู้นะคะ นี่คือของตาลน้อย
แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ว้ายขาดไม่ได้ ของดี อะไรนะ ของดี
ของดีนะคะ ของดี
ชิมค่ะชิม เป็นไหมคะที่ต้องชิมก่อน อืม
อืม
ใส่ได้ใส่ได้
อูมามิสุดๆ
มันสุดๆเพื่อใคร
เพื่อตาน้อย
ตาน้อย นะคะ
นี่ไปเอามาเลย
ตาน้อยตาน้อยตาน้อยอาจารย์มาลูก นี่นะคะ เรากันอยู่แบบ เปิดรายการแล้วอยู่กันแบบบ้านๆมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ติ๋มติ๋มตำเองค่ะ
หมดอ่ะ
นี่ติ๋มตำเอง
ติ่มตำเอง
นี่
จานหมดอ่ะจานหมดจริงๆอ๋อนั่น
อุ้ยเราต้องไป อ๋อนี่ไงอาจารย์
มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะตาน้อยมาเร็ว นี่นะคะส้มตำตาน้อยนะคะ เดี๋ยวตาน้อยจะชิมนะให้ดู แล้วบอกมาเลยว่าเป็นยังไง
ว้าว
ออกหน้ากล้องชิมสดๆเลย
จวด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 เลยนะคะ
มาเลย
แป๊บนึงค่ะ
วันนี้
ขอขอซ่อมหน่อยค่ะ
ใช้มือค่ะ รุ่นนี้ต้องใช้มือค่ะ
มือค่ะ
รุ่นนี้ใช้มือค่ะ โชว์ออกกล้องด้วยค่ะ
นี่ค่ะอุ๊ย
ใช้มือนะคะ
ส้มตำอนุบาลนะคะ
ชิมเลยจวดๆเร็วๆอ่ายั่วไหมคะ
ส้มตำเยอะๆจ้า
บอกด้วยส่งเสียงยั่วๆไหมคะยั่วไหมยั่วไหม confirm ค่ะ
แซ่บอีเล็
โอ้โดนอะไรมาครับ
ต่อไปเจอกับน้องติ๋มนะคะ น้องติ๋ม
หนูขอมะนาวจาก
โอ้โห ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายเลยติ๋มรายการ
บ๊ายบาย